สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราพามาชมนะฮะรถเข้าไร่เข้าสวนนะฮะไม่ได้ present นานนะครับก็จะติดติดขัดขัดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้จะเป็นรถที่เหมาะแก่การเข้าไร่เข้าสวนรับเหมา หรือว่าไว้ขน มันขนปาล์มขนอ้อยหรือจะบรรทุกไม้เบญจพรรณไม้ยูคาต่างๆนะฮะเพื่อขายคันนี้ก็จะไม่เหมาะแก่การวิ่งทางไกลนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Mitsubishi Strada ปี สองห้าสี่ศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นั่นเอง Strada จะขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ขึ้นมานะฮะคันนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือปี สองห้าสี่ศูนย์ นั่นเอง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลพวงมาลัย power จากโรงงานนะฮะ ตัวรถนะครับสีสัน พอดูได้ไม่สวยนะฮะเคยโป๊สีมาแล้วมีสีแตก นะฮะหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือตีสีไม่สวยนะฮะมีบางจุดบางนะบางจุดก็โป๊สีนะฮะก็จะสีแตกแบบนี้ชายล่างสีโป๊แตกแบบนี้นะครับคันนี้ก็จะได้ในเรื่องของการขับขี่ที่ดีแล้วก็ได้พวงมาลัย power เครื่องยนต์ดีนะฮะแต่แชสซีอาจจะไม่ค่อยสวยนะฮะแชสซีอาจจะเป็น อ่ามีสนิมมีตามดนะฮะก็ แจ้งไว้แบบนี้เผื่อท่านใดที่ยอมรับได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเน้นเอาไปเข้าไร่เข้าสวนไปบรรทุกไม้อะไรหรือว่าไปบรรทุกวัวนะคุ้มนะฮะเพราะคันนี้ไม่กี่หมื่นนะฮะดูสภาพภายในนะฮะคอนโซลยังสภาพดีอาจจะมีคราบกาวร้อนนิดนึง มีกาวสองหน้านิดหน่อยนะครับแต่ไม่แตกไม่ร้าวนะครับเบาะก็จะมี ฉีกขาดนิดหน่อยนะครับเป็นเบาะหนังเดิมนะฮะแล้วก็ความเดิมโครงหลังคาพวกนี้เดิมนะฮะผมนะพื้นไม่สวยนะฮะนี่พื้นดูพื้นนะฮะขึ้นสนิมนะฮะสไตล์มิตซูแล้วก็มีเคยโป๊สีแตกพวกนี้นะครับ รถคันนี้อาจจะไม่เหมาะแก่การเอาไว้โชว์นะครับเหมาะแก่การเอาไปใช้งาน อย่างเดียวนะฮะนี่ก็จะมีสีโป๊แตกนะฮะ ลอนกระบะสวยนะครับผมลอนกระบะยังสวยเคยมีปะตรงชายตรงนี้นิดนึงนะครับส่วนเจสซีนี่ครับดูมันจะไม่สวยเป็นตามดแต่เขาพ่นนะเหมือนพ่นเป็นเม็ดนะฮะมันก็เลยจะดูยากนิดนึงนะฮะแต่เราล้วงดูด้านในก็ก็พอได้นะครับผมนะฮะพอได้ไม่ไม่ไม่ขึ้นสนิมด้านในไม่มีเม็ดสนิมนะครับผมแต่ด้านนอกเขาพ่นพ่นเป็นเม็ดนะฮะมันก็จะดูยากนิดนึงนะฮะ ส่วนนะครับ ยางยางหลังจะเป็นปี สองพันสิบสี่ ยางปีเก่านะครับส่วนยางหน้าจะเป็นยางกูดดิดนะฮะขอบ สิบห้า ปียางอันนี้น่าจะสูงอยู่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมดอกยางเหลือๆนะฮะภาษีจะ หกหก มีนาลูกค้าต้องไปต่อเองมีหลังคาให้นะครับลงเล่มเรียบร้อยนะฝาท้ายไม่มีนะครับได้มาแบบนี้นะฮะฝาท้ายไม่มีนี่สีพวกนี้นะครับต้องเอาไปใช้งานอย่างเดียวนะมีผุ ชายท้ายนิดนึงนะ ผุชายท้ายนิดนึงลอนกระบะสวยนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อีกนะฮะเพราะว่ารถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ รับส่งนักเรียนนะครับผมนะฮะก็จะมีกล้องหน้าหลัง นะฮะมีกล้องหน้าหลังมาด้วยนะครับ นี่ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับพื้นกระบะพอดูได้นะครับแต่ไม่สวยนะครับ ส่วนแชสซีนะครับเรามันก็จะออกแดงๆผมก็เลยจัดการพ่นแต่เราตรวจสอบดูแล้วนะครับว่า นะแชสซีไม่ได้ปะไม่ได้ทะลุนะครับแต่จะมีขึ้นสนิมนะฮะแล้วก็มีตามดเป็นสนิมกินนะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับ นี่ครับดูฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ สีสันก็พอดูได้นี่ครับ แชสซีฝั่งนี้ก็พ่นมาเหมือนกันแล้วก็ เลขแชสซียังเห็นชัดเจนอยู่นะครับผมนะฮะ นี่ครับ นี่รอบคันฝั่งนี้ก็จะมีเบียด เยอะหน่อยนะครับชายล่างก็มีโป๊สีนะครับ ฝั่งด้านนี้ฝั่งคนขับนะฮะ นี่ครับพื้นมันจะไม่ค่อยสวยสำหรับมิตซูนะฮะพื้นตัวนี้จะไม่ค่อยสวยนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยยังสมบูรณ์แบบสภาพยังดีอยู่นะครับผมนะฮะ ดูภายในห้องเครื่องเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องแล้วก็จะพาลองขับคันนี้จะไม่มีแอร์นะครับผมนะฮะแอร์ไม่มีนะครับคอมแอร์หายหมดนะครับ นะฮะ นี่ครับผมนะ ดูภายในห้องเครื่องนะฮะสำหรับคันนี้ ขอค้ำก่อนนะครับค้ำมือเดียวอ๋อ อ่ะค้ำยากนิดนึงนะฮะ นี่ซุ้มซอกนะฮะซุ้มซอกยังเดิมนะฮะแต่ก็จะมีรอยปะนะฮะมันจะผุมิตซูสไตล์มิตซูจะค่อนข้างผุไวนะฮะ แต่ซุ้มพวกนี้ยังดีอยู่แต่ก็มีเชื่อรอยเชื่อมปะผุนิดนึงฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเริ่มสนิมขึ้นนะฮะแต่ช่วงด้านหลังคือยังดีอยู่เพจยังอยู่ครบนะฮะซุ้มซอกยังเป็นเดิม คานหน้าก็ยังเป็นหมุดเดิมคานเดิมแต่ก็จะมีแตะมานิดหน่อยนะครับ ยังเป็นคานเดิมอยู่นะฮะเม็ดอาร์คยังชัดเจนอยู่ ฝากระโปรงก็จะมีตาม ที่มันแตะมานะฮะก็จะมีนี่ครับเคยไลท์ซีนมานะครับผมนะฮะ นะฮะก็ เน้นใช้งานนะฮะเน้นเขาไล่เขาสวนคงไม่เอารถสวยนะฮะคงไม่เน้นเข้ารถสวยนะถ้าเป็นรถสวยก็ค่อนข้างแพงนะฮะสำหรับรถตอนเดียว <coughs> ขอไปนะครับผมนะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย power นี่ครับกระปุกพวงมาลัย power ปั๊ม power นะฮะคันนี้ power ดีมาก คืนศูนย์ดีช่วงล่างเขายังดี และก็เครื่องเกียร์เขายังดีนะฮะมี body ไม่สวยกับแคสซีไม่ได้สวยมากนะฮะแบตยังดีนะฮะสตาร์ทติดง่ายเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัวนี้ต้องมีการเผาหัวเพราะมีชุดเผาหัวนะครับนะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ต้องเผาหัวนะครับ อ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับ นี่ครับเราเผาหัวนิดนึงนะฮะ อันนี้เบรกมือนะใช้ไม่ได้นะฮะ แอร์ไม่มีนี่ติดง่ายนะฮะเผาหัวครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับติดเลยนะครับ นี่มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะก็ เงียบนะไม่เคกนะครับผมปั๊มจะเป็นเหมือนกับปั๊มที่มีเทอร์โบนะมี wastegate ด้านบนด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับส่วนเครื่องนะเคยน่าจะเคย overhaul มาแล้วดูจากเกณฑ์ ฝา อ่าสูบนะฮะแล้วก็จุดต่างๆเคยมีทาประเกณฑ์แต่นานแล้วนะครับผมนะฮะนี่เครื่องยนต์ดูกำลังปั๊มนะครับ ผมจะเร่งให้ดูนะฮะ ตามมือนะฮะแต่จะมีคอท่อน่าจะมีประเกณฑ์คอท่อรั่วนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับผมนะฮะก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ นี่ดูปั๊มนะครับเสียงตามมือ อ่า มาดูกำลังเครื่องยนต์นะฮะนะกำลังเครื่องยนต์ นี่ครับไม่มีไอนะฮะ ถือว่าดีมากจริงๆนะฮะจริงๆสำหรับตัวมิซูนะครับ ที่ถ้าผ่านผ่านการใช้งานมาเป็นแสนสองแสนกิโลนะครับ น้ำมันจะชอบกระเด็นหรือมีไอตรงนี้นะครับเพราะว่าระดับ ตัว ก้านวัดนะฮะมันอยู่ต่ำมากอยู่เท่ากับระดับฝาสูบเลยจริงๆส่วนมากรุ่นอื่นจะประมาณฝาครอบวาล์วนะฮะแต่ตัวนี้อยู่ต่ำมากถ้าเป็นสองพันเจ็ดจะอยู่นี่เลยสูงขนาดนี้เลยนะฮะแต่คันนี้ไม่ดันไม่ไอนะฮะแสดงว่าเครื่องยนต์เขาเขาดีมากนะฮะเครื่องยนต์เขายังดีมาก <coughs> มาดูหม้อน้ำนะฮะ นะก็จะมีน้ำแดงๆนิดหน่อยนะฮะนี่น้ำบนดีนะครับไม่มีฟองอากาศขี่ทางไกลได้สบายนะครับ แต่เหมือนตัววัดอุณหภูมิ จะไม่ดีนะครับต้องไปไล่ต่อเอานะครับผมนะฮะ นะต้องไปไล่ต่อนี่นะครับ เหมือนใช้งานไม่ได้นะครับแต่น้ำไม่ดันนะฮะ ถ้าซื้อไปทางไกลต้องค่อยๆขี่นะฮะหรือว่าถ้ามีรถสไลด์หรือรถลากก็มาลากเอานะฮะ ก็ไปใช้เขาไล่เข้าสวนสบายใจเลยนะครับไป ไล่ต่ออุณหภูมิต่อภาษีนะครับก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ใช้ยาวๆเลยนะครับผมนะนะก็สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะบอกราคา อ่า นี่ครับเครื่องยนต์ดีนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะปี สองห้าสี่ศูนย์ หรือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะสตาร์ด้าตอนเดียวพวงมาลัย power คันนี้เอาไปราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคายั่วใจ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท จุดที่ได้ผมจะบอกให้ว่าจุดที่ได้ของคันนี้ก็จะได้เป็นรถที่ปีสูงนะฮะแล้วก็ได้ของเครื่องดี เกียร์ดีพวงมาลัย power นะครับส่วนข้อด้อยของเขาก็จะเป็นในเรื่องของสีสัน body ที่ไม่สวยนะครับแชสซีที่อาจจะไม่สวยแต่ไม่มีการดามนะฮะไม่ได้ถึงกับหักหรือพังนะฮะก็จะเป็นตามดแล้วก็เขาเก็บมานะฮะอันนี้ผมดูละเอียดแล้วนะครับนะแล้วก็ไม่มีฝาท้ายนะต้องไปซื้อใส่เอานะสนใจ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสนใจโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอรับเข็มขัดแป๊บหนึ่งเข็มขัดใช้งานได้นะครับ เราไปลองขับนะฮะว่าการขับขี่เป็นอย่างไรเครื่องช่วงล่างดีไหมนะฮะสำหรับราคาเท่านี้นะครับนะตามที่ผมขับมาเมื่อคืนระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างเขาดีนะครับผมนะช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมนะจุดได้เขาประมาณนี้นะครับเล่มเอกสารพร้อมนะฮะนี่ครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์เข้าง่ายนะครับแต่คลัตช์จะอยู่ต่ำนิดนึงนะฮะ คลัตช์จะอยู่ต่ำนิดนึงแต่เข้าได้เข้าง่ายนะครับ อ่ารถเยอะนะครับขอผ่านรถเยอะก่อนเดี๋ยวจะ อัดให้ดูเมื่อมีจุดระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับ ไม่ความเร็วใช้งานได้นะครับผมนะฮะเกจวัดน้ำมันใช้งานได้แต่วัดรอบไม่ขึ้นนะครับกับตัวอุณหภูมิไม่ขึ้นนะฮะอย่างที่แจ้งไว้นะครับผมนะฮะ นี่ครับขี่ขี่แบบธรรมดานี่เกียร์สี่นะฮะแล้วก็เข้าเกียร์ห้านะฮะเข้าง่าย ช่วงล่างไม่กุกกักนะฮะพอได้นะครับผมนะฮะศูนย์ดีนะฮะศูนย์ดีนี่ปล่อยมือได้นะครับผมนะฮะ อ่านี่มันทางโค้งนะครับจึงได้บังคับนิดนึงนะฮะแล้วก็จะเลี้ยวพาเลี้ยวดูนะครับว่า ยูเทิร์นพวงมาลัยคืนศูนย์ดีไหมถ้ารถศูนย์ดีช่วงล่างดีนะครับก็จะคืนศูนย์ช่วยเราแต่ถ้าช่วงล่างไม่ดีหรือลูกหมากหลวมหรือลูกหมากปีกนกลูกหมากคันชักหลวมหรือ power ไม่ดีนะครับมันก็จะไม่ช่วยเราคืนศูนย์นะ อ่า ห้าหมื่นเก้าพันนะฮะสนใจนะฮะติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นเองเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนเอาไว้รับเหมาก่อสร้างหรือขนปาล์มนะฮะไม่ต้องเอารถใหม่เราไปนะฮะเอารถเก่าไปนะฮะเสียดายรถใหม่นะเก็บไว้นะครับผม อ่านะฮะ ยูเทิร์นแป๊บหนึ่งนะฮะรถเยอะนิดนึงนะครับ อ่าขอกลับรถเร็วนิดนึงนะฮะเพราะว่ารถเยอะ นี่นะครับคืนศูนย์ดีนะพวงมาลัย นะฮะ จะมีเสียงท่อนะครับที่นะครับรถ มันก็จะ มีเสียงแตกๆหน่อยนะฮะแต่รถคันนี้วิ่งดีนะฮะปั๊มดีปั๊มเขาดีมากนะฮะเป็นปั๊มที่มีเวกเกตเทอร์โบด้วยนะครับถ้าไม่ใครมีเทอร์โบใส่อะไรก็จบนะฮะไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปแต่งปั๊มเพิ่มคือปั๊มตัวนี้ดีจริงๆนะฮะ นี่ครับเกียร์ห้านะฮะ อ่านะฮะสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดหน้าติดจองหรือเปล่านะครับ นะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะฮะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ